สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อทนผสมทุกทุกฐานเมื่อนี้ค่อยนี่อันนี้คืออยู่บ้านสลีเด้อ่าสลีมาเอาน้ำน้ำกินกัเป็นเล่งน้ำไล่ธรรมศาสตร์อีกจุดหนึ่งอยู่ทางหน้าอ่าค่อยอยู่ในเส้นทาง,างนี่กำลังจะไปกับรถคันนี้แหละอ่าก่อนที่ค่อยลงคลิปนี้แล้วก็จะได้ลงคลิปเดินทางไปที่บ้านเซลเลว เพราะว่าตอนนี้ในคอยยังอยู่บ้านแล้วคอยอัปเดตคลิปนี้ให้เห็นขั้นตอนอ่าของค่อย่อาชีวิตประจำวันอันนี้นะกะเดียวเชด้เห็น,นั่นบ่อน,นำ้ำพ่น้องไปไปเบิ่งน้ากันคอยเอาน้าในตอนเศร้า,าในเวลานี้นะโมาหอดบ่อน,น้าแล้ว ลยก็ทึกเลยก็ตกตกไปหมดบ้านเหี้ยนี่น้ำเป็นอ่าเล่งน้ำรรมาตาดอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านหรือว่าผู้คนในเขตโมบานสลีเขานิยมกินในจุดนี้เอาน้ำใส่ทำกินต่างๆเฮือนสลีก็เอาย่จุดนี้แหละ หลายลังคาเฮือนที่บ่อได้ซื uh, ้อน้ำเลยกินน้ำท well ี่มาจากโคงงานพี่น้องก็คือเขาใส่น้ำจุดนี้เอาไปกินไปใส่เล่งน้ำนี่ก็ค่อนข้างใส่ไปตามนั่นแหละก็คือทางทึ่งนี่ก็จะเป็นเขต่ออ่างเก็บน้ำเลยทางพุ่นก็จะเป็นเขตอง่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำอยู่บ้านเซรีแหละก็จะมีความกว้างอยู่อ่างเก็บน้ำตัวนี้นะน้ำนี่น่าจะไหลมาจากพุ่นหละ มันก็จะเ้้าว่าน้ำซึมกัแม่นที่นนองอันนี้นะนี่มันก็ใส่อยู่นี่นก็ใส่ไปตามระดับนึงอ่าเป็นแรงน้ำกินอีกจุดนึงที่สามารถกินได้แต่สาลี่เมื่อไปนี่จะกินแบบน้ำซุปก,ก็คือตรงต้มนะ,ะคนอื่นนะเขาจะกินแบบได้นะซลีบุฮูคือกันแต่ส่วนลรยเขาจะกินดิบบ,บ จากจุดนี้ไปหาหมู่บ้านประมาณ500เมตรนะพี่น้องจากจุดที่สลีอยู่ตอนนี้ไปหาหมู่บ้านหมู่บ้านน่อยอยู่ฝั่งฝุ่นสลีถ่ายคลิปมาตัดคลิปมาที่เขตเชนทางใกล้จกหอดบอนนี้นะสลีเคยถ่ายคลิปจุดนี้นะเคยถ่ายคลิปวิธีชาวบ้านมาเอานำในยามเสาลายไร้ข้างไายเทืออยู่ก็ได้เห็นขั้นตอนพอคร่าว นรว่างทีเฉลีอยู่บ้านกันนี่แหละวิถีชีวิตประจําวันพี่น้องเลยเดินทางไปทีเขตอืน่นบานอื่นเมื่อนี้ก็จะได้เดินทางบานซะเลวเลยล่ะกลิปนี้ก็จะได้ลงตอน,ทนเที่ยงเอาแบบสั้นๆเท่าที่ถ่ายได้เน,ะนาะบรรยากาศในจุดนี้เอาเอาน้ำก่อนแล้วกันจะได้ถ่ายทำต่อเนื่องบัน แหล่งน,น้ำธรรมชาติอีกจุดหนึ่ง ซาเน่ไวเน่นำนี่กันใหเ,เลยเนี่ยนี่ละนำน่าจะออกมาแต่พุ่นเลย อะไรมันจากพุ่นแหละผู้อน,นี้ก็จะเป็นขั้นนะขันไฟหรือว่าขันไฟไงข่าของอ่า,อางเก็บน้ำมนแหละทู้กว้างไปพุ่นจากจุดนี้ไปหาพุ่นก็เกือบกิโลหนึ่งนะอ่ากว้างอยู่ความยาวของขันถ้าไลแต่ขันนี่ก็ประมาณอ่าสี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเกือบห้าร้อยเมตรเลยสะคขันเนี่ะยาวคือกันอือ <laughs> เอาอะในงานเอาน้ำเลยจังสิเอาเมื่อบ้านแล้วก็ตัดภาพไปที่ขั้นตอนอยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องก่อนฉีออกเดินทางไปที่บ้านซสแล้วหรือว่าจุดอื่นๆที่ไปถ่ายคลิปเมื่อนี้นะให้เห็นเรื่องราววิถีชีวิตถ้าว่าอยู่บ้านตอนเศร้าเฉลี่ก็เอาน้ำกินน้ำใสนี่แหละดำรงชีวิต ยันลดเรียบร้อยเลยพี่เอ้า,อาบาดน,นี้เรียบรอย้อยเจ็บเจ็บเจ็บแบบว่ามีค้มามบททีบายแล้วไอาบาดน,นี้ต้องบืนผู้นี้ขึ้นไป ผิดแล้วสันทางที่ยากให้พี่ให้น้องให้เอฟซีให้ธำบุส้มทุกท่านได้ส้มนำกันมื้อนี้กัอีกหนึ่งคลิปที่คอยทายอยู่บ้านนะคอยกับด้นเนี่ยและบริถายคลิปอยู่บ้านปกติกับทายบริเวณบ้านเรือนสารบ้านซองกับในเขตบ้านซารีกับประมาณนี้แหละ ส่วงนี้ส่วนแรกก็ออกถ่ายคลิปแต่กับบิลี่ทางทางาเขตเมืองสีโปนเรียกว่าโมบานเซแล่ตัวนี้ก็ทายให้เห็นบรรยากาศประมาณนี้แน่นี่คืออยู่บา้านเซลรี่นี่แหละขันไฟและทางคุณก็จะเป็นหม,มบ้านหม,มบ้านเซลรี่นี่แหละ สาบานไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายในยามเศร้าบางท่านอาจจะเคยเห็นใหมู่บนเฑรีแหละบางท่านอาจจะบ่เคยเห็น คลิปนี้ชมน้ำกันคอยจากที่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปเรื่อยๆจนหอดบ้านและก็บหอดหือนถ่ายทําในระหว่างทาง Đây là bến trái căng của mùa bàn à, Đây là bản quang về vùng Trái căng của mùa bàn Hà บาดแล้วหอนเลื่อนแล้วพี่น้องนี่หอนบาทแล้วกับประมาณนี้เรียบรอยบ้อยวันนี้หอนแล้วหอนแล้ววันนี้ก็หนักเติบเลยนี่เอาจนสายเกือบจนก็ดินออกเลยเมื่อกี้ อ๋อแล้วประเดี๋ยวเสียลงก่อนอ๋อขีดกูดมันก็ตุกเอ้าเอ้เอา้ากูกูกระตุกหกสิบลิตรเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวหกสิบลิตรพท่าไหร่หกสิบลิตรกนักเติมแตกต่างจากเศรลิตรดีสิบลิตร ไปนี่นี่แหละน้ำกินน้ำกินอันนี้ก็เป็นน้ำกินคือกันในตุกน๊กในนะนี่ในตุ๊กนี่ก็น้ำกินคือกันนี่เป็นตุกน๊กในน้อยไปนี่น้ำกินคือกันน,นี่แหละบรรยากาศในเฮือนในบ้านเชลีกาเห็นประมาณนี้อันนี้กล้วย ไปหมู่บา้านซะแล้วนะเข้าเอาให้กล้วยตจละเขานะอ่าสลีก่กับกัมเบลีก่กับแบงค์ให้สลี่ได้กินน้ำอันนี้นะกล้วยนี่แหละบรรยากาศในเฮือนตอนที่เมียฉลี่อยู่เฮือนไผ่ก็อยู่จุดนี้แหละแต่สลี่มางออกเลยดินี่ดิมางออกอลไรประมาณนี้แหละนี่ในเฮือนในบ้านถวยหมอ้อก็อยู่ฝั่งนี้อ่านี่แหละบางท่านบ่เคยเห็นบางท่านเข้ามาใหม่ๆก็จะชมน้ำกันนี่แหละบรรยากาศอยู่บ้านสลี อันนี้พรรยามีย่ัดนี้เอาเออต้อมเข้าอยู่เอาอาบอกคนเพิ่นเฮดเวียบับเนี้เอาโอ้หมู่บ้านพุ่นแหลบ้านกว้างไปุ่นแล้วพี่น้องอก็จะมีถนนหรือว่าเส้นทางอาจุดนั้นเขาคายเครื่องหลายๆอย่างเลยมีมะตาวมียางของป้าเออนี่แหละวิวอยู่บ้านเชรี่โมนให้เห็นก่อนสีออกเดินทางไปที่อ่ เขตบานอื่นหรือว่าหมบานท่สิลีเคยเดินทางหลายๆเทือมาให้เห็นบรรยากาศในหมบ้านกันก่อนอเป็นวิวช่วยๆงามๆอีกจุดหนึ่งพี่น้องน้ำทีสิลีใส่นะก็คือถ้าว่าน้ำกิน,นเอาอยู่พุ่นแต่ว่าน้ำอาบนี่สิลีอาบอยู่ห้วยเลนี่มาเบื้องห้วยน้ำกันอนะันนี้ห้วยท่สิลีอาบและใส่น้ำพุ่นแหละพูบอนสิลีอาบน้ำอาบน้ำใสต่างๆ อันนั้นเป็นแป้นทีเชลีฮีนทีเลีปูไว้กับไปใส่งานอย่างเช่นอาบอันนี้น้องเลี้ยงโง่เลี้ยงควายอันนี้นะเขามาเลี้ยงในเดินย่บ้านรเรลีนี่แหละเพราะว่าสรลียังอ,อมหัวอ,อมส่วนยังบนแหลวยังหาเงินหาขำอยู่ซื้อตานางซื้อมาจับนี่แหละแล้วก็อมไว้ก็จะเป็นส่วนในเพื่อนในบ้านอีกก็ถือว่างามอยู่สําสหรับจุดนี้พี่น้องเนาะ มาส้มฟ uh, ังนี Means, meat, wow. dad, ่วันนี้วิวอยูงอยูเฮือนเชลีมีบางท่านเชลีถ่ายคลิปเมื่อก่อนนะเขาส้มว่าเออวิวสวยวิวงามดีแล้วก็บ้านก็สะอาดดีครับว่าบ่มีขยะบ่มีอย่างเชลีก็สซว่าในใดสะอาดได้มักสะอาดเชลีก็มักสะอาดทำอยู่ว่าเฮ็ดเท่าที่เชลีเฮ็ดได้แหละจะเก็บออกกี้เหงอต่างๆเชลีบ่มักเด้ที่เปื้อนๆในอยัง ถึงว่าเฮาจะเป็นคนบ้านนอกก็ตามแต่ว่าเฮาจะฮักษาเท่าที่เฮาเหตได้มันก็โอเคระดับหนึ่งติดกับสะพานือว่าขั้วเด้นี่เลยห้วยอันนี้คือลําห้วยที่ไหลไปที่อ่างเก็บน้ําที่สลีเอาน้ากินเมื่อกี้อันเละพีอ่อ่ามาเบิ่งฟังนี่ก่อนบัดนี้หัวส่วนสลีอ้อมอยู่ในดินเฮือนสฉลีนี่ก็ยังโบแลวได้นี่นะนี่ๆสลีอ้อมในจุดนี้นะนี่ อ่าในอ้อมในะจุดนี้นะฟังนั้นเป็นดินของเขาหรือฟังนี้เป็นดินของซาลีก็จะอ้อมพวกอ้อมส่วนในประมาณนี้นะปูหอดพุ่นนะนี่บนเพื่อนจุดนี้นะอันนี้ส่วนอืมส่วนอันนี้ก็จะเป็นคอกมูเกา,าลายปีละ,ละละเลียงมูแต่ปัจจุบันไม่ได้เลียงแล้ววิวนี่สวยนี่นะทางล่างนี่จะเป็นไฮน่าไฮน่าตะก,กาของชาวบ้านเขตอ่า ทงหน้าว่าสั้นพี่น้องเนาะฝั่งฝั่งข้างหลังนี่อ่าอันกล้องในกล้องอาจจะอ่าซูมไปละเอียดเบลหมดนะแต่ว่ามันมันเป็นทางร่างนะก็คือมีหน้ากงกว้างได้หน้ากงกว้างในจุดนี้นะอ่าถา้าผู้ใดที่เคยมาเขตเมืองพี่หรือจะหูจกักหมบานรีลีวยอากายเนี่ยจะหูหูจักดีนี่แหละวิวอ่าแนมมาแต่จุดนี้บ่อนังลินอันนี้นะเลีเคยเ็ดมากินส้มกินยังอยู่นี่ เพราะว่าเฮือนชลินมีต้นมะม่วงอ่ามากย่างต่างๆลายได้ของกินแบบาบานๆก็คืออันนี้มะขามมะขามสามต้นนะามะาม่วงนี่ก็หนึออ่งสองสามอ่าซองสามต้นมะม่วงเนาะอืมแล้วก็มีกกมังมีกกหมากฟ้าอีกสามต้นมังมีในลายต้นเติมสี่ห้าหกบ่ประมาณนักก่นแหละกกหมากลำไยหมากละมดเครื่องปลูกลายๆนะพอเถาพ่นปูกเตกี้ ปัจจุบันเนี่ยพอเท่าเพื่อนเสียชีวิตหลายปีแล้วละนี่หัวส่วนเชลีให้ชมบรรยากาศเต็มๆมือนีส่สละประมาณนี้เ้อพี่น้องเด้อถึงว่าโบมีสละอ่ะทีดีงามยังดอกแต่ก็พอให้เห็นบรรยากาศในระหว่างที่เชลีอยู่บ้านถ้าว่าออกเดินทางไปที่เขตอื่นก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งอันนี้คือมุมมองของวิธีชีวิตเชลีแหละตัวตนในอยู่บ้านอยู่เฮือนตอนนี้นะเออพี่น้องเลยก็ได้เห็นหลายๆอย่างหลายๆมุม บางท่านอาจจะยังบ่เข้าใจ่าษลีเป็นคนนี้ยังเป็นคนชน,นเผ่ามังกงรโดเผ่าะมังกรนั่นก็คือภาษาที่ค่ายกับอย่างเช่นที่สลีไปถ่ายอย่างเช่นมูบานเสลวกับเผ่ากรีภาษาก็คค่ายกันและแตกต่างกันบลายจึงเว้ากันร่วมกันได้หลายอย่างเข้าใจหลายอย่างอาจจะเป็นภาษาของเผ่ากรีเผ่ามังกรนี่ก็คือกัน ว่าในเลาามันมีลายเสือ้อลายสาตวลายส่วนเผาเชลีบัวหูคือกัน่าม,มีจากส่วนเผาแต่ว่าม,มันหลายเพีองเนาะแต่ละขแขวงแต่ละเมืองแต่ละบ้านในเชลีเสือว่าต้องมีแตกต่างกันไปสําหรับในเล้าหรือเมืองเล้าพี่น้องอุ้ยกองอีกฟังนี่บ้านนี้มาเบิ่งหัวส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เชลีเฮ็ดยังบเหลวมดได้มันไปเวียกหลยเทือนอะไก็คือไปถ่ายคลิปบ่มีเวลาปรับปรุงจุดนี้ อันนี้ส่วนขอกมูเก้าให้สมหลายๆจุดพี่น้องมือนี้ในเฮื่อนสรลีขอกมูเก้าดินชรลีนี่บางท่านอาจจะหู้กว้างซ้ำไหประมาณสามสิบเมตรสามสิบเมตรคูณสามสิบเมตรได้พี่น้องนะบนับตเตะเขตห้วยได้เขตห้วยนี่ก็จะกว้างยู่แต่ว่าแต่ปูเฮือนปูซสานนาจะบ่ได้เลยล่ะจากห้วยมานี่เขาจะแทกประมาณยี่สิบห้าเมตรหรือส5ห้าเมตรแทกมาพี่จึงเป็นดินเห่า าตามกฎหมายเออเขาติดหวยติดเซ่กับโได้แล,ะละ้วล่ะลำหวยนะเขาโบเทกให้เป็นดินของเฮ้าแต่ว่ามันก็เป็นดินของเค้เาเก่าออกใบตาดินจะแจ้งกัอยู่ในสาห้าเมตรห่างจากตะฟังห้วยนี่กะเป็นช่วนฝังนี่ก็จะเป็นดินของเขาอันนี้นะดินคองเขาอันนี้นะเมื่อก่อนนะเป็นดินชลีได้อยู่จุดนี้ได้แต่ว่าคลายให้เขาประมาณสองล้านนี่แหละสองล้านสองล้านกีบ ประมาณนั้นแหลกะก็คือเฉลีมาเอาเงินจุดนี้นะไปะเจาะนำยุนี่น้ำมกรเมือ่อสองสามปีหลังหลายปีแล้วล่ะเพราะว่าบรด้มีเงินคายให้พี่นอ้องเฮือนไก่เคียงกันนี่แหละนี่เฮือนเขาอยู่ฝั่งนี้เฮือนเขาอยู่ฝั่งนี้อันนี้เป็นดินของข้าวฝั่งนี้เมื่อก่อนนะดินเฉลีนี่ต้นพ้าวนี่แม่นมัดของเฉลีได้ดินมาเท่บุนสองล้งานกรีบอันนี้นะขายเฉลีเสียไดย้กันมีเงินชื้อเอาเคืนได้นี่นะ เพราะว่าข่ายให้พี่น้องกค่ายให้ปันกันยังบริขายเป็นขั้นตอนอีย่างรายเปอร์เซ็นต์ลายอย่างนะอันนี้กาดินฟรีเฮ็ดหัวมาอ้อมคนละฝั่งของส่วนนั้นนะี่นะจะเห็นลายอย่างพี่น้องมานี้กานี่คอใกล้สวนส่วนลังบ้านอันนี้เครื่องคล้องของลูกสายเพิ่งเกิดอะไรตากใหม่ๆนำนำไสอันนี้นะเพ่แล้วบริใัทงานแล้วนำนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งน้ากันนะคลิปนี้อาจจะโบมีสาระยังหลายเด้อพี่น้องเด้ยอยำอีกรั้งหนึ่งถ้าผู้ใดอยากพูดต,ตัวต้นสลีแท้ๆก็ให้ชมน้ากันนี่แหละอันนี้เป็นน้าไส่แต่ว่าอาจจะมันเพลแล้วอันนี้นะอ่าสลีบรด้ไส้น้านี่ไลายลาย่ลยปีเติบเลยนะสองปีแหละประมาณนั่นแหละ mm hmm. มันเพลแล้วอันนี้มีเงินกระชิบแปงน้ำแลวก็ะชิบื่อลัจักอีกขั้นหนึ่งสบายเดินทางไปที่เขตอื่นๆไปน้าพี่น้องเนาะ กะแดงเบาภาระไล่เติมประเทศเชลีผู้ชายคนเดียวหาเงินหาคำยังต่างๆยังเซนแม่หรือแม่เถวพลรยยาเมียกะคือว่าและเมียกะบ่ได้มีขมูยังหลายดอกเมียเชลีกะยังน้อยคนพึ่งใหญ่ใหม่ๆเนาะอืออ่าสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีพี่น้องมันกะบ่ถึงว่าใหญ่โตยังหลากหลายดอกคนกับไม่ได้หำไม่ได้เหียนคือกันเมียเชลีกะ เพิ่นกับโบเคยออกกล้องได้เพิ่นก็จะไอ้คือกันเลยถ้าว่ามีเอฟซีคอมเมนต์มากบางท่านอยากเห็นอยากาส้มเพิ่นเต็มๆเฉลี่ก็จะให้เพิ่นออกกล้องนอํา่าแต่เมื่อน,นี้ก็พอได้เห็นขั้นตอนประมาณนี้พี่น้องเนาะนี่ฝั่งเฮือนแบบนี้เอ้าฝั่งเฮือนฝั่งเฮือนฝั่งเฮือนบบดนี้นี้นนนนนนนถ้วยหม้อแม่เพิ่นล้างอันนี้ถ้วยแม่เพิ่นล้างตากแห้งไว้อ่า นำนี่นำเอาอยู่นี่เลยนำมาไปตักน้ำห้วยมาล้างมาใส่ในจุดนี้นะอ่าตักน้ำหวยด้วยมาถอกใส่นี่เต็มมันนี่มืดเลยล่ะนี่ถอกใส่นี่เต็มแล้วก็มาล้างมาใส่งานต่างๆน,น้ำห้วยนี่แม่เป็นอยู่ฝั่งนี้อันนี้ก็เตาไฟอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งอ่าอันนี้ก็เห็ดกินอีกจุดหนึ่งแต่ว่าบร่ได้ใส่งานแล้วนี่อ่ายามได้สะดวกก็ใส่งานเอา ห้องนอนอฟังเฮือนไงก็ไม่เท่าเพิ่นอยู่นี่นะเออนี่ทางด้านหน้าเฮือนมาหน้นี่ประมาณนี้แหละทางด้านหน้าเฮือนโตตัต้งหนังลิ้นนี่สังเกตโลดพี่น้องในเฮือนเฉลี่ยวุ้นมีขยะขี้เหงื่อได้เปร์ม,มาเฉลี่ยนามัยอันนี้เป็นรถของเขานี่แหละจะของเฮือนเพิ่นนี่แหละอยู่ติดติดกันเออนี่ทางหน้าบ้านมาหน,าน,น้หน้าบ้านกับ กวางยูนี่อันนี้เป็นรถของเขาเลยเขาจอดไว้ในนาบ้านสลีก็เห็นลายเทือแล้วล่ะถ้าสชผู้ใดที่จําได้อ่าสลีท้ายคลิปแต่ละเทือีก็เป็นเฮือนของเข้าอีกอ่าจุดที่สลียืนนี่ก็เป็นดินคองสลีนั่นแหละอมหัวอมส่วนนั่นก็คือบริเวณให้งวควายบ่ให้เขามากเขตพุ่น่าเดินบ้านเดินเฮือนประสันอ้อนี่ทางนาประมาณนี้ นี่แหละเขือนอ่าเหอืหอนสรีภาษาบางท่านบ่เคยเห็นบางท่านกับเพิ่งเ็นเนาะกับเขามาทับสมได้พี่น้องคลิปนี้บัดน,นี้สลีอนนญัตปิดคลิปนี้จุดนี้เด้อถ้ามีเรื่องรล่าแบบได้กันเรารุ่นนํากันโอกาสหน้าหรือคลิปหน้าอย่างสี่ถ่ายทำลายจุดลาย,ลายบออนอยังสีถ่ายทำลายจุดลายบอนอย่างชีมีเรื่องเล่าอีกลายลาย,ย่างที่ถ่ายทำอ่า เดี๋ยวมิลี่มากก็จะได้เดินทางอะไรมาเนี่ยถามมิลี่มากก่อนตอนเศร้าดิตอนนี้เิอ้าเจอกันไหมคุบบอคบใจหลายลายคลิปนี้ที่ได้ส้มไปน้ากันสําหรับคลิปนี้อ่าสาระประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมานี่